ซื้อตราสารหนี้เสี่ยงไหม โอ้ชื่นใจถ้ามีคนบอกว่าไม่เสี่ยงนี่ เสี่ยง แต่เสี่ยงแล้วถ้าได้ชดเชย ก็แล้วเราจัดการได้กองทุนรวมที่ท่านไปซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ก็มีตราสารหนี้อยู่ข้างใน ก็เรื่องเดียวกันนะฮะเพียงแต่ว่าเขาสามารถจะติดตามตอนนี้ถ้าวันหนึ่งเราต้องซื้อตราสารหนี้ของตัวเราเองนะฮะซื้อเพื่อการลงทุนตราสารหนี้มีความเสี่ยงนะ เสี่ยงก็คือราคามันเองอ่ะเปลี่ยนแปลงได้ตามอัตราดอกเบี้ยถูกไหมฮะถ้าท่านซื้อตราสารหนี้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ สถาบันการเงินจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ท่านจะมีราคาเท่าเดิมไหมไม่เท่าเดิมก็จะถูกลงถูกไหมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสู้เอาเงินนั้นไปซื้อหรือไปฝากเงินสถาบันการเงินดีกว่าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตราสารหนี้มีความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงทางด้านราคาแล้วเงินที่เราได้จากดอกเบี้ยมาเราจะไปลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอีกนะฮะอันนี้ผมไล่ไปเรื่อยๆเร็วๆนะครับก็ความเสี่ยงทางด้านเงินเฟ้ออันนี้ทั่วไป รู้อยู่แล้วนะฮะ แต่ที่อยากจะเน้นคือความเสี่ยงทางด้าน ความน่าเชื่อถือคือความสามารถในการชำระหนี้ มันมีอยู่สองตัวถูกไหมฮะหนึ่งก็คือผิดนัดชำระหนี้ มีใครอยากเจอผิดนัดชำระหนี้บ้างฮะในชีวิตนี้ ไม่อยากเจอแต่สิ่งที่ท่านไม่เคยคิดอีกตัวหนึ่งก็คือตราสารหนี้เนี่ยมีความเสี่ยงจากการที่อันดับเครดิตมันเคลื่อนไหวมันไม่มันไม่ผิดนัดแต่ว่ามันเคลื่อนไหวเร็วลง ก็จะทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงอันนี้คือความน่ากลัวนะแต่ว่าเราจัดการได้ถ้าเรารู้วิธีการอื่นๆผมไม่ไม่พูดนะครับเพราะว่าอันนี้เราไปสามารถที่จะไปหาอ่านได้แล้วก็จริงๆเป็นอะไรที่น้อย ในส่วนของตัวเว็บผมจบแล้วนะฮะเมื่อกี้คือตัวเว็บทั้งหมดที่ท่านเข้าไปในเว็บของ WealthMagik นะครับท่านเข้าไปดูท่านจะเจอข้อมูลหุ้นกู้ท่านเลื่อนลงมาท่านจะเจอ ไอ พี โอ ก็คือในตลาดแรกเลื่อนลงมาคือตลาดรองผมกำลังนำเสนอว่าในตลาดแรกเวลาไปดูหุ้นกู้เวลาเขียนว่าด้อยสิทธิ์ไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันไม่มีหลักประกันถูกไหมครับแล้วก็ในลักษณะที่ว่าไถ่ถอนได้ก่อนกำหนดหรือไม่มันจะเป็น call มันเป็น put เวลาที่ท่านไปดูเรตติ้งท่านไปเจอเรตติ้งมันมันเขียนว่าอันดับเครดิตคือองค์กรคืออะไรอันดับเครดิตตราสารหนี้คืออะไรนะฮะมันเขียนว่าอัตราผลตอบแทนคูปองเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะในช่วงอายุตรงนั้นแล้วเราจะซื้อตรงนั้นในความเสี่ยงกับผลตอบแทนมันคุ้มไม่คุ้มผมพูดไปหมดแล้วนะครับและในตัว secondary market หรือว่าในตลาดรองเรามีฟิลเตอร์ให้ท่านกดถูกไหมฮะท่านกดได้เลยเลือกเอาบอนด์เหมือนกับท่านกำลังเล่นอยู่กับกองทุนทุกประการแต่ว่าท่านเลือกได้เลยว่าเอาตราสารหนี้ระยะสั้นตราสารหนี้ระยะยาวผมพูดให้ฟังหมดแล้วว่า ทริส ท่านก็ไปกดเลยตราสารหนี้ภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจกรองได้หมดดึงออกมา สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวจัดประเภทได้หมดท่านสามารถเรียงตามอันดับเครดิตได้หมดนะฮะตั้งแต่ที่ผมนำให้นำเสนอให้ดู สาม เอ สอง เอ หนึ่ง เอ อย่าไปกดนะฮะ พยายามจะหา สอง บี หนึ่ง บี บางทีอาจจะไม่มีเลยนะครับทำไมไม่มีฮะ ตราสารหนี้เวลาที่ต่ำกว่า investment grade เนี่ยขายยากนะฮะขายยากเพราะว่า โอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนจะซื้อเนี่ยก็ระวัง นะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าในบ้านเราเนี่ยที่ต่ำกว่า สาม บี แทบจะไม่ค่อยมี อย่างเงี้ยพอพอไม่มีอันดับเครดิตปุ๊บเนี่ยทำไมในตลาดเขาบอกอุ้ยมันเก็งกำไรอย่างเงี้ย ผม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 ไม่ได้ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้วิพากษ์นะฮะ ปกติเวลาถ้าท่านออกเอ่อจะกู้เงินใครเนี่ยท่านก็ควรจะประเมินตัวเองว่าตัวเองมีความเสี่ยงเท่าไหร่ถูกไหมฮะการนี้คนที่ไม่ประเมินตัวเองเนี่ยในความหมายก็คือว่าเขาก็จะท่านให้เขาให้ดอกเบี้ยท่านสูงนะ อ่าก็เขาก็บอกว่าท่านก็ลุ้นกันละกันลุ้นกับผม ถูกไหมฮะแต่ในคำถามก็คือว่าพอไม่มีอันดับเครดิตโดยส่วนใหญ่ก็เราจะเรียกว่า junk ทั้งหมดแหละคือเก็งกำไรนะฮะ โดยหลักๆก็คือถ้ามีอันดับเครดิตเขาก็พยายามจะมีเพราะว่ามีจะทำให้ตัวอัตราดอกเบี้ยถูกลง ตอนนี้ถ้าไม่มีก็ต้องจ่ายสูงขึ้นนะฮะอันนี้ผมแค่นำเสนอว่าการผิดนัดชำระหนี้นี่เป็นวงจรนะฮะ สิบปีเคลื่อนไหวนะฮะอันนี้คือวงจรของของ global เลยนะฮะของทั้งโลกเลยนะฮะเอาข้อมูลมาดูอัตราการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวคือมันไม่นิ่งไม่ใช่ทุกปีเหมือนกันหมด แล้ว บางครั้งอันดับเครดิตก็ไม่สะท้อนความเสี่ยงถูกไหมฮะ มี จริงๆหลายๆท่านในนี้ผม เหมือนผมนะฮะงอมือมาแล้วก็เห็นโอ้โหความสูงวัยอารมณ์ดีกันทั้งนั้นนะฮะ ก็ต้องทันกับผมตอนที่ลดค่าเงินบาท ทันนะฮะขออนุญาตครับผมคิดว่าทันตอนลดค่าเงินบาท เห็นไหมฮะตอนนั้นตราสารหนี้ default ผิดนัดชำระหนี้ถูกไหมฮะ เหตุผลทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้อันดับเครดิตน่าลงทุนนะฮะแต่เจ๊งเลย ภายในเวลาไม่กี่วันอันนั้นเขาเรียกว่าตกจากสวรรค์ภาษาเขาเรียกว่า fallen angel ก็คือพวกที่ตกสวรรค์ตอนนี้เขามีการศึกษาก็เป็นไปได้อันนี้คือกำลังจะบอกบอกว่าตราสารหนี้ที่ตกสวรรค์เนี่ยเป็นไปได้ไม่ผิดคืออันดับเครดิตอาจจะไม่สามารถใช้อ้างอิงได้ทันทีนะฮะมันมีความคลาดเคลื่อนเขาก็ยอมรับ นี่ฮะจุดตรงนี้ investment grade เกิดขึ้นตรงนี้ฮะ อันนี้คือ investment grade สาม บี ลบเห็นไหมฮะ อันนี้คืออันดับเครดิตกับการผิดนัดชำระหนี้ ที่ สาม บี ลบท่านเห็นไหมฮะนิ่งมาตลอดเลยนะฮะนิ่ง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 มาพอมาถึงจุดนี้เริ่มหักถูกไหมฮะ สาม บี ลบแล้วเริ่มหัก อัตราผิดนัดชำระหนี้สูงขึ้น เราอาจจะดูว่าไม่ไม่โอ้โหนิดเดียวเอง สอง บี บวกนะฮะอยู่ที่จุดสองสี่กับจุดสองสอง แต่มันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็น turning curve ก็คือเริ่มหักเพราะฉะนั้นคำว่า investment grade เกิดขึ้นจากตรงนี้เกิดขึ้นจากของจริงนะฮะพอดูค่าปุ๊บเนี่ย อะไรก็ตามที่เกินกว่า สาม บี ลบเราซื้อไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงก็คืออะไรมันตายเยอะแค่นั้นเองในความหมายผิดนัดเยอะตัวเลขตรงนี้คือของจริงนะครับ แล้ว จากสถิติอันนี้คือของจริงเลยนะเก็บ ยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ย ที่เป็น เขาเรียกว่า investment grade จะมีการผิดนัดชำระหนี้ต่ำกว่าที่เป็น speculative grade ก็คือพวกเก็งกำไรเนี่ยผิดนัดสูงกว่าคือรูปบนนะครับเห็นไหมฮะสีเหลืองนั่นคือผิดนัดชำระหนี้นะฮะ ที่ท่านพูดถึงอ่ะซื้อ B ซื้อ สอง บี ซื้อสาม ต่ำกว่า สาม บี ลบอ่ะผิดนัดชำระหนี้สูงมาก แล้วตรงนี้ที่น่าสนใจฮะ เขามีการศึกษาพบว่าถ้าซื้อสาม สาม ซี มีไหมฮะบ้านเราบ้านเราไม่ค่อยมีนะฮะคงไม่มีใครกล้าเอามาขายท่านกล้าซื้อไหมฮะ ท่านกล้าซื้อไหมฮะ สาม ซี ใกล้ใกล้ใกล้จะใกล้จะผิดนัดละ จากสถิติ ไม่เกินครึ่งปีก็เจ๊ง อ่าเพราะฉะนั้น ไปลุ้นเอาว่าจะเหลือเท่าไหร่ดีกว่าสนุกกว่าอันนั้นอันนั้นคือวิธีการคิดนะแต่นี่คือของจริงนะฮะ ท่านจะเห็นว่าเส้นสีเหลืองนั่นคือ สาม ซี ฮะไม่เกินครึ่งปีเจ๊ง อันนี้เป็นของจริงเลยเพราะฉะนั้นอันดับเครดิต สาม ซี ก็จะสะท้อนว่าไม่เกินหนึ่งปีข้างหน้าบริษัทนี้คงจะไปไม่รอด แล้วแต่ละ อันดับเครดิตมีอายุของมันนะอ่ะง่ายๆเมื่อกี้บอกว่ามีคนสมมุติมีคนขาย สอง บี ลบ นี่ฮะท่านซื้อ สอง บี ลบเนี่ยจากสถิติเนี่ย ไม่เกินเจ็ดปีผิดนัดชำระหนี้ แล้วบอกได้นะฮะว่าทุกๆปีมันจะไหลลงไปเท่าไหร่ ในสถานการณ์ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อ B บวก ไม่เกินครึ่งปีเหลือ B จากสถิติแล้วไม่เกินเจ็ดปี ผิดนัด อันนี้คือข้อมูลที่ศึกษาของจริงเลยนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวในแต่ละปีเนี่ยสิ่งที่เราซื้อมันไม่เสถียรมันจะมีการลดขึ้นนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าอันนี้คือของจริง อ่า อันนี้จะตอบคำถามก็คือต่อให้ซื้อ สาม เอ ก็มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ นะฮะวิธีการอ่านง่ายๆเลยเราซื้อ สาม ซี เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย สองจุดสาม ปีนะฮะโอกาสจะผิดนัดชำระหนี้ถ้า สาม บี แปดจุดแปด ปี ถ้าซื้อ Triple A สิบแปด ปีอย่างต่ำแต่ยิวมันนิดเดียวอะผลตอบแทนนิดเดียว สิ่งที่เราซื้อมาเราสามารถจะทายได้ว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้ามันจะเหลือเท่าไหร่อันนี้ผมนำเสนอให้เลยนะวิธีการ ท่านสามารถจะบอกได้ว่าของที่ซื้อมาวันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีมูลค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ วิธีคิดก็ตามที่ผมนำเสนอเนี่ยมันจะมีวิธีคิดโดยใช้ที่เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวของอันดับเครดิตนะครับแต่เราไม่ต้องไปกังวลคือเราเอามาใช้ เราแค่รู้เบื้องหลังมันก็พอแต่เราไม่ต้องไปทำฮะ ผมนำเสนอให้ให้ให้ดูเร็วๆนะครับสิ่งที่ท่านซื้อไปในวันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นร้อยหนึ่งคือราคาที่เราซื้อนะฮะวันนี้ นะครับซื้อตราสารหนี้ราคาหนึ่งร้อย ภายในหนึ่งปีข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเห็นไหมฮะแต่ก็มีโอกาสที่จะสูญเสีย อันนี้คือคุณสมบัติของหุ้นกู้ที่ต้องจำไว้เลยนะครับ หุ้นกู้ไม่เหมือนหุ้นสามัญ หุ้นสามัญคือมีขึ้นมีลง เป็นเขาเรียกว่าเป็น bell curve ก็เป็น curve แบบประเภทที่เป็นระฆังคว่ำแต่ตราสารหนี้ไม่ใช่ โอกาสจะขึ้นน้อย โอกาสที่จะขึ้นขึ้นน้อยแต่ เห็นไหมฮะขึ้นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเบ้แต่โอกาสจะเสียเนี่ย น้อยเข้าไปอีกแต่เสียเยอะ ถ้าเสียเสียเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคุณสมบัติของหุ้นกู้ที่เราต้องรู้ว่าคือเรากำลังจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรที่เรากำลังเผชิญอยู่ ถ้าขึ้นนะฮะโอกาสที่จะขึ้นไปทางนั้นอ่ะเห็นไหมฮะเยอะแต่มูลค่าที่ขึ้นไปนิดเดียว แต่ถ้าเสียเนี่ยโอกาสจะเกิดน้อยมากแต่เสียนี่ เสียเยอะเลยนะฮะคือของร้อยบาทอาจจะเหลือห้าสิบ ไม่เหมือนกับหุ้นสามัญถูกไหมฮะขึ้นสลึงลงสลึงขึ้นห้าสิบลงห้าสิบไอ้นี่ขึ้นสองบาทแต่เวลาลงลงหายไปหมดเลย อันนี้คือหุ้นกู้ธรรมชาติ จบแล้วครับขอบคุณที่อยู่กับผมนะครับ